เอาละครับทุกคนตัวละครตัวใหม่ครับที่หลายคนรออยู่เป็นตัวเอกของเรื่องเลย ตอนนี้ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วครับ นั่นก็คืออาคางิครับผม เดี๋ยวรายละเอียด skill จะเป็นยังไงทำไงจะได้มา เดี๋ยววันนี้ผมอัปเดตให้ฟังแบบเต็มๆครับผม ไปดูกันได้เลย สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SlumBoyz พบกันอีกครั้งครับผม ในเกมเดิม นั่นคือเกม SlamDunk นั่นเอง วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆอีกวันหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นวันที่ตัวละครใหม่เข้ามาครับ นั่นก็คืออาคางิร่าง2นั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม คือเริ่มต้นเนี่ยผมต้องกล่าวนิดนึง คือวันนี้มันเป็นวันแรกที่เขาเข้าใช่ไหม ผมก็พยายามไปไล่ดูกิจกรรมทั้งหมดเลยครับที่เขามีมาคือมันไม่มีกิจกรรมแจกข้อมูลตัวละครใดๆเลยครับ ไม่มีเลย ซึ่งวิธีเดียวที่คุณจะได้ข้อมูลของอาคางิร่าง2มา นั่นก็คืออันนี้ครับผม คือคุณต้องมีคริสตัลสีแดงเต็มเม็ดเนี่ย1อัน ซึ่งการจะได้ลูกแก้วสีแดงเต็มเม็ด1อันเนี่ย คุณจะต้องหมุนตรงเนี้ย200 ครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยคุณต้องซื้อบัตรคูปองอันนี้ครับ ในราคา 60 คูปอง ก็ลองเอาไปคูณดู 60 คูณ 200 พอครบเต็มปุ๊บเนี่ยคุณก็จะแลกบัตรฝึกข้อมูลอาคางิได้1อัน ซึ่งอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ได้คริสตัลสีแดงก็คือเศษลูกแก้วนี่ครับสามารถทำได้โดยกิจกรรมในเกมของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ แต่ของไทยเรายังไม่มีไอเทมชิ้นนี้ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลมีวิธีเดียวที่ได้มาครับ ส่วนในราคาบัตรพรสวรรค์ของอาคางินะครับ เขาจะมาในราคา 450 คูปอง ราคาเดียวครับ เพชรซื้อไม่ได้ ซึ่งบัตรอาคางิเนี่ยถ้าสมมติจะอัพพร 100% เนี่ย มันจะต้องใช้ทั้งสิ้น 189 ใบ เดี๋ยวผมสรุปไปให้แต่เนื่องด้วยมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาดังนั้นมันจะต้องเป็นกิจกรรมที่มีแจกอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับณตอนนี้สิ่งที่เขาแจกก็คืออันนี้ครับผมเป็นกรงล้อหมุนบัตรพรสวรรค์ของอาคางิต่ำสุดคือ1สูงสุดคือ5นั่นเอง ซึ่งการจะหมุนแต่ละครั้งได้คุณจำเป็นที่จะต้องซื้ออันเนี้ยในราคาใบละ288ปองเพื่อมาหมุนได้1ครั้งแล้วก็มาลุ้นมันถือว่าคุ้มไหมมันก็ถือว่าเสี่ยงครับเพราะมันสามารถออกอันนี้ได้ไอ้บัตรฝึกเนี่ยมีโอกาสอยู่โอเคสำหรับบัตรฝึกครับประมาณนี้ นอกจากตัวละครใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับอย่างอัปเดต rune ใหญ่อันใหม่เข้ามาด้วยครับก็คือ rune นี้น่าจะเหมาะกับอาคางิทุกประการเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะว่ามันคุณสมบัติคืออะไรคือเมื่อคุณสะสมพลังงานเนี่ยครบทุกๆ40แต้มคุณจะได้ค่า rebound บวก1แล้วก็ระยะการบล็อกบวกอีก 0.07 ดูเหมือนน้อยใช่ไหมครับแต่มันสามารถซ้อนทับกันได้5ชั้นหมายความว่าถ้าคุณเก็บได้200แต้มค่าพลัง rebound เนี่ยจะบวกไป5และระยะการบล็อกก็จะเพิ่มอีก 0.35 คือมันอยู่มีผลถาวรนะครับ แล้วก็ไอ้วงเล็บเนี่ยคือมันไม่รวมกับพลังงานเริ่มต้นนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูค่าพรสวรรค์กัน คือมันจะมี rune เล็กอันมาใหม่อันหนึ่งด้วยครับคือผมรู้ได้เพราะผมเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับ rune ใช่ไหม มันไม่รอดสายตาหรอก เพราะจำนวนมันเพิ่มมา1อัน คือ rune อันนี้ครับ มันเป็น rune อันใหม่ ซึ่งค่าพลังที่บวกก็คือ อันนี้ในส่วนของเลเวล8นะครับ ก็คือจะเป็นค่าพลังเนี่ยบวก 3.3 และด้านล่างจะเป็นพลังงานสะสมบวกอีก 3% ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของไฮไลท์กันเลย เราจะไปตะลุยพรสวรรค์ทั้งหมดของอาคางินะครับ ไปลุยกันเลย เราจะเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ พรสวรรค์ที่1เป็นท่า dunk นั่นเอง คือถ้าพรสวรรค์0ท่านี้จะมีติดตัวมาให้เป็นท่า dunk ธรรมดาธรรมดา เรามาลุย passive กันเลยนะครับ แถวแรกนะครับ จะเป็นในส่วนของ dunk ชนล้มนะครับ บวกมีโอกาสเกิดขึ้น 10% เมื่ออัพเต็มนะ แถวที่2นะครับ จะเป็นระยะการใช้บวก 0.5 หน่วย ต่อมาเป็น skill ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ skill นี้เป็น skill ขอบอลนะครับ ผมจะบอกว่าจากเดิมมันมีท่าขอบอลอยู่แล้ว คือกดปุ่มส่งค้าง แต่ท่านี้ผมไม่มีโอกาสได้ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ช้าๆชัดๆนะครับ มันจะมีช่องเล็กๆมา เป็นช่อง ขอบอลอีกปุ่มหนึ่งครับ อย่างเฟี้ยว ประมาณนี้ครับ ก็คือขอบอลท่าใหม่ขึ้นมา นั่นเอง โดยอันนี้ผมไม่มีโอกาสได้ลองครับ ผมลองได้แค่ตัวพรสวรรค์ 0% แล้วก็ passive ที่เพิ่มออกมาครับ จะเป็นระยะในการจับบอลได้ไกลขึ้น skill ต่อมานะครับ skill นี้จะเป็นการกดขอบอลช่องเล็กๆเนี่ยแหละครับ แต่ว่าขอบอลได้ไกลขึ้น โดยจะเหมือนกอแลครับ ที่ขอบอลไกล แล้วก็จะวิ่งเข้าไปใกล้ๆ แล้วมันก็จะ dunk เองอะถ้าขอบอลใกล้มันก็จะ dunk เลย โดย passive นะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นระยะการใช้บวก 0.5 หน่วย การกันรบกวนอีก 5% นะครับ skill ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นการกดขอบอลปุ่มเล็กๆเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดปุ่ม block out โดยถ้ามันจะผิดธรรมชาติไปไหนหลักบาสที่ถูกต้องไหมครับ ใครรู้มันตอบผมที คือเป็นการกดปุ่มขอบอลปุ่มเล็ก แล้วก็กดปุ่ม block out เนี่ย มันจะทำท่าเหมือนว่าจะหลอก dunk หนึ่งจังหวะแรก แล้วก็เป็น dunk แปลกครับ อึ๊บ แล้วก็ dunk โคตรเฟี้ยว โดย passive ที่แยกออกมานะครับ ก็จะมี dunk ชนล้ม มีโอกาสเกิดขึ้น 10% อันนี้จะเป็น dunk เข้าเป้า 10% และอันสุดท้ายครับ เป็นพลังงานสะสมนะครับ เงื่อนไขก็คือเมื่อคุณใช้ท่า dunk ที่เหมือนจะผิดประเภท อันเมื่อกี้ เมื่อใช้เสร็จนะครับ จะมีพลังงานสะสมบวก 3 แต้ม นั่นเองครับ ต่อมาครับผม ในส่วนของพรสวรรค์ที่2นะครับ จะเป็นท่ากลิ้งนั่นเอง ท่าเลี้ยงในส่วนของ passive แถวแรกนะครับ จะเป็นการลดโอกาสการปะทะ หรือสู้คู่ต่อสู้ชนเนี่ย 10% แล้วก็ในส่วนของ skill แรกนะครับ จะเป็นการเลี้ยงได้ไกลขึ้น กลิ้งได้ไกลขึ้นนั่นเอง โดยวิธีการกดมันกดปุ่มตรงเนี้ย ต่อมาใน passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ จะเป็นการเพิ่มโอกาสการหักขาคู่ต่อสู้ครับสูงสุด 5% แล้วก็ skill ต่อมาครับ เป็น skill ของการกดปุ่ม block out เนี่ยหรือปุ่ม dash เนี่ย แล้วก็กดปุ่ม shoot ด้านบนเนี่ยชัดๆชัดๆนะครับ กลิ้งเข้าไป dunk ว่างั้น กลิ้งปุ๊บถ้ามีหลอกส่งด้วยเฟีลแล้วแต่นี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นการ dunk ชนล้มนั่นเองมีโอกาสชนคู่ต่อสู้ล้ม เมื่อเราใช้ท่า dunk ต่อมา มันเป็นท่ากดปุ่มเลี้ยงบุกของเซนเตอร์เนี่ยครับแล้วกดท่าชูนะมันจะเป็นท่ากลิ้งมาแล้วก็กลับไป hook ครับ มนต์เสน่ห์ของอาคางิต้องมี hook ครับ ฟาวซึบ ซึ่งอันนี้ครับมันเป็นหกเหลี่ยมฉาก อะไรอย่างอันใหญ่ไว้ปลดผนึกอะไรบางอย่างครับ เงื่อนไขก็คือเมื่อคุณปลดล็อกอันเนี้ยที่ใช้พรสวรรค์5เนี่ยครับ จากท่าที่ทำการกลิ้งแล้วไป hook เนี่ยครับท่านั้นจะไม่มีอัตราหลอกล่อครับแต่เมื่อปลดผนึกท่าเนี่ยเสร็จปั๊บท่าเนี่ยจะมีโอกาสการหักขาคู่ต่อสู้ครับ สูงสุดถึง 5% เนี่ย ทำไมดูไม่ว้าวเลย ประมาณนี้ครับนี่คือเงื่อนไขของท่านะครับ ในส่วนของพรสวรรค์ที่3นะครับจะเป็นท่า rebound นั่นเอง ไปดู skill แรกกันเลย skill แรกนี้นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ rebound ได้กว้างขึ้นนั่นเองคำบรรยายก็เขียนว่า rebound ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับตามปกติครับ เป็น new action ที่เพิ่มมาใหม่ ส่วน passive ที่งอกออกมานะครับ จะเป็นในส่วนของระยะ rebound ได้ไกลขึ้นนั่นเอง skill ต่อมาครับ คุณสามารถกดปุ่ม rebound ปกติครับ พอ rebound เสร็จพอถึงพื้นนะคุณสามารถกดปุ่ม speed นะครับ มันจะทำการ dunk เลย ประมาณนี้แล้วก็ passive นะครับ แถวแรกจะเป็นการรบกวน อันที่2นะครับจะเป็นค่าแย่ง rebound ส่วนแถวสุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของพลังงานสะสมที่บวก 3 ทุกครั้งที่ rebound ได้ครับ เรามาดูในส่วนของพรสวรรค์ที่ 4 กันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของท่าบล็อกนั่นเอง passive แรกนะครับ จะเป็นระยะการบล็อกที่เพิ่มมา 0.5 หน่วย แล้วก็ skill ที่เพิ่มมา skill แรกนะครับ อันนี้จะเป็น action ของท่าบล็อกลูกชูตที่เพิ่มมาใหม่ครับ ง้างๆหน่อย แต่จริงๆผมชอบร่างหนึ่งมากกว่านะแบ็คแฮนด์ดิ ต่อมาครับ passive ที่งอกออกมานะครับ จะเป็นพลังงานสะสมบวก 5 ครับ ทุกครั้งที่บล็อกลูกชูตได้ครับ skill สุดท้ายครับ <laughs> ท่านี้น้อยเหลือเกิน skill นี้ครับจะเป็นท่าวิ่งเราต้องอยู่ในร่างความเร็วนะ แล้วกดบล็อกครับ ซึ่งปุ่มบล็อกมันจะอยู่เป็นปุ่มส่งแทนนะครับ ใช่เราไม่ได้กดบล็อกทั่วไปนะครับเรากดบล็อกเนี่ย แล้วก็ท่าบล็อกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ EK กามิหน่อยที่แบบชูมือทิ้งไว้หรือ แว่นกลางของโชคุจำชื่อไม่ได้แล้ว มุราซาเมะอีกตัวปะเป็น passive แถวสุดท้ายนะครับ passive นี้จะเพิ่มระยะการบล็อก 0.5 หน่วยครับเมื่อคุณกดวิ่งค้างไว้ ก็คือจะไป support กับในส่วนของท่าวิ่งแล้วก็ท่าไปชูมือบังครับประมาณนี้ครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของพรสวรรค์ท่าที่5นะครับนั่นก็คือท่าขอบอลนั่นเอง ท่านี้ผมจะบอกว่ามันมีความแตกต่างจากท่าที่1นะครับคือปุ่มกดที่แตกต่างกันแล้วก็ท่วงท่าก็ต่างกันนะครับท่า1จะขอบอลแล้วจำ dunk ธรรมดาใช่ไหม ท่าที่5เนี่ยจะเป็นการขอบอลแล้วก็กระแทกศัตรู1จังหวะครับแล้วก็ก่อนที่จะไป dunk นั่นเองโดยใน passive นะครับของในท่าที่5เนี่ยครับแถวแรกเนี่ย จะเป็นในส่วนของระยะการขอบอล ไกลขึ้น 0.5 ครับ passive แถวที่2นะครับจะเป็นการชูตใกล้เข้าเป้าบวก 5% passive แถวที่3นะครับจะเป็นการรบกวนถ้าอัพเต็มเนี่ยสูงสุด 5% แล้วก็ skill แรกที่ให้ปลดนะครับจากเดิมเนี่ยเราต้องอยู่เฉยๆใช่ไหมครับอันนี้คือเพิ่มก็คือวิ่งขอบอลได้ครับ โดยที่ผมลองมาคือสามารถกดขอบอลหลังจากเพื่อนส่งบอลได้ครับแล้วก็ passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นการรับบอลได้ไกลขึ้นบวก2ส่วน skill ต่อมานะครับอันนี้จะเพิ่มในส่วนของ passive ในการกระแทกหรือปะทะศัตรูในเงื่อนไขคือเมื่อศัตรูมาปิดใกล้ๆนะอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ครับที่มาอยู่ข้างหลังเนี่ยมีโอกาสกระแทกศัตรู ประมาณนี้ส่วน passive ที่เพิ่มออกมานะครับจะเป็นในส่วนของเพิ่มโอกาสการเกิด action เนี่ยในการกระแทกศัตรู ถ้าอัพเต็มเนี่ยจะ 20% นะครับโอเค skill ต่อมานะครับ skill นี้จะเป็นการขอบอลแล้วงึกงึกงักทีหนึ่งแล้วก็ dunk ครับซึ่งวิธีการกดก็คือ กดขอบอล ใช่ไหมครับซึ่งที่เป็นปุ่มส่งนะแล้วก็กดปุ่ม speed อ่ะหรือปุ่มเร่งความเร็วครับ ส่วน passive ที่เพิ่มมานะครับจะเป็นการ dunk เข้าเป้าบวกสูงสุด 10% แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ ท่านี้จะเป็นการกดขอบอลแล้วก็กดชูต นั่นเองมีการกระแทกหนึ่งจังหวะเลยนะปึ้งแล้วก็ ลอยตัวออกมาหน่อยชูต ประมาณนี้ครับส่วน passive สุดท้ายนะครับแถวสุดท้ายที่เพิ่มออกมาจากท่าชูตก็แน่นอนครับคือการรบกวนบวกสูงสุด 5% ครับ นี่ประมาณนี้ โอเคครับมาอยู่ในส่วนไฮไลท์ของอาคางิกันเลยนะเรายังไม่เจาะลึกในส่วนของ detail นะเรามาพูดภาพรวมก่อนนะ ulti อาคางิเป็น ulti ในการถ้าเปรียบเทียบตัวละครง่ายๆคือถ้าใครเคยดูนารูโตะนะครับมันคือล็อกลีดีๆนั่นเองผมเดาล้วนๆเลยนะครับมันคือการเปิดประตูแต่ละขั้นนะครับซึ่งไอประตูแต่ละขั้นเนี่ยมันดูได้จากรูปเหลืองๆเนี่ยขั้นที่1คือเมื่อเราพรสวรรค์ศูนย์เราจะมีขั้น1อยู่แล้วใช่ไหมเมื่อเต็มมันจะเป็นวงล้อตรงเท้าไงครับส่วนต่อมานะครับขั้น2จะเป็นรูปเนี้ยรูปตบ เนี่ยเห็นไหมดูได้จากรูปตรงเนี้ยโอเคมันมีอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกท่านก่อนนะครับเรามาดูภาพรวมก่อนประตูขั้น3นี่ครับ เห็นไหมมันจะเป็นรูปแล้วก็อันต่อไปครับประตูขั้นที่4ครับ นี่ เห็นไหมแล้วก็สุดท้ายครับ อันนี้เป็นประตูสุดท้ายครับ เป็นประตูขั้นที่ 5 นี่เห็นไหมมันมี 5 โลโก้ และผมว่าแต่ละขั้นเนี่ยสังเกตได้จาก วงแหวนไฟใต้เท้าเนี่ยมันก็จะแบบเต็มไปเรื่อยๆครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าศัตรูเห็นด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือตัวเราเห็นน่ะ ประมาณนี้ ซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเก็บ ulti แต่ละหลอดแต่ละหลอดแต่ละหลอดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ พอเต็มขั้นที่ 1 มันก็จะปลดผนึกท่าอย่างเช่นมันเป็นท่า rebound อย่างเงี้ยท่าที่ 2 อะไรประมาณนี้เปรียบเหมือนเปิดประตูของล็อกลีดีๆนั่นเอง ซึ่งมันจะไปลิงก์กับ rune ใหม่ ทั้ง rune เล็กและ rune ใหญ่ที่เข้ามาที่ผมอธิบายไปตอนต้นคลิป สมเหตุสมผลกันเลย ประมาณนี้ครับหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจภาพรวมนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเจาะลึก skill แต่ละ skill ของ ulti กันเลยดีกว่าครับประตูขั้นที่1นะครับในส่วนของ skill แรกคือสังเกตได้จากตอน rebound นะครับอาคางิ rebound เสร็จปุ๊บจังหวะกระแทกกับพื้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบย่อตัวแล้วศัตรูกระเด็นนะครับคือมันเพิ่มโอกาสการกระแทกศัตรูนั่นเอง ต่อมานะครับ passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับคือมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก็คือจะเพิ่มในส่วนของ dunk layup และก็ shoot ใกล้เข้าเป้า หลังจากที่อาคางิ dunk ไอ rebound นั้นได้ครับ passive skill แถวที่2นะครับ passive แถวที่2นะครับเมื่ออาคางิ rebound ได้และทำการกระแทกอ่ะโดยไอพื้นที่บริเวณกระแทกน่ะมีศัตรูมากกว่า 2 คนขึ้นไปอ่ะแล้วมันกระเด็นเนี่ยค่าพลังงานจะบวก 10 ครับโอเค ในส่วนของ skill ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น skill block out ครับ ซึ่งกด block out ปกติเลยโห block out ได้กว้างมากครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ จะบวกค่า block out บวก 5 แล้วก็ในส่วนของ passive ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้จะบวกระยะ rebound ครับ สูงสุดคือ 1 เมื่อคุณ block out ได้เปรียบครับ ต่อมานะครับ ใช้คำว่าไม่ได้ skill แล้วเรียกว่าประตูขั้นที่2ครับ อันนี้จะเพิ่มในส่วนของท่าบล็อกนั่นเอง คือจากพรสวรรค์นะครับที่เราพูดถึงท่าบล็อกอ่ะมันจะบล็อกได้แค่ท่าชูใช่ไหมแต่อันนี้จะเพิ่มในส่วนของการบล็อกท่า dunk แล้วก็ท่า lay นั่นเองครับแล้วก็นอกจากนี้ยังเพิ่มระยะการบล็อกอีก 0.5 และยังบวกเปอร์เซ็นต์การที่บล็อกคู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้ล้มอีกด้วยครับนี่ครับอย่างในรูป skill ต่อมา อันนี้จะเป็นท่าในดวงใจครับผมตบติดแป้นท่านี้จะบวก ก็ต่อเมื่อคุณหันหน้าเข้าหาแป้นนะและศัตรูมา dunk มา lay อะไรประมาณนี้จะมีโอกาสเกิดครับผมต่อมาครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของคู่ต่อสู้มาชูต นะแล้วเราทำการบล็อกเนี้ยมันจะคว้าบอลไว้เลยครับคว้าไม่คว้าธรรมดาแต่แป้นมันเขย่าอ่ะ แต่ต้องให้คู่ต่อสู้มาชูตใกล้แป้นแล้วเราก็หันหน้าไปทางแป้นพอดีนะครับเงื่อนไขมันถึงจะเกิด passive แถวต่อมาครับ อันนี้จะบวกพลังงานสะสมบวก10ครับเมื่อคุณ สามารถใช้ท่าบล็อกติดแป้นบล็อกลูก dunk ลูก lay หรือลูกชูตติดแป้นท่าใดท่าหนึ่งได้ค่าพลังงานจะบวก10ต่อมาอันนี้จะเป็นระยะการบล็อกครับบวกขึ้นสูงสุด 0.5 แถวต่อมาครับอันนี้จะเป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเกิด action ท่าบล็อกติดแป้นครับทั้ง2ท่าเลย สูงสุดเมื่ออัพเต็มจะอยู่ที่ 25% ครับ ต่อมาสำหรับประตูที่ 3 นะครับ skill นี้นะครับ เมื่ออาคางิอยู่ใต้แป้นเนี่ย จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ layup ชู้ตใกล้ dunk 5% นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการชนคู่ต่อสู้ล้มอ่ะค่อนข้างสูงเลยอย่างในรูปเลยครับ ปึ้ง skill ต่อมานะครับ skill เนี้ย เป็นการกลิ้งหรือเลี้ยงบอลธรรมดาเนี่ยแต่มีโอกาส ในการกระแทกคู่ต่อสู้ดังในภาพครับ จากเดิมปกติในการกระแทกคู่ต่อสู้ของอาคางิจะทำได้ก็ต่อเมื่อการขอบอลท่าที่ 2 ถูกต้องไหม แต่นี่คือสามารถทำได้โดยในการกลิ้งครับ แต่ต้องปลดผนึกประตูท่าที่ 3 ก่อนนะ แล้วก็ passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นในส่วนของเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ layup ชู้ตใกล้ และก็ dunk ครับ หลังจากที่เราเลี้ยงบุกหรือกลิ้งแบบเมื่อกี้ครับ 8% โอเคครับสำหรับประตูที่ 4 ครับ ท่านี้นะครับ เมื่ออาคางิอยู่ใต้แป้นนะ แล้วส่งบอลให้เพื่อนนะครับ เราจะเพิ่ม buff ให้เพื่อนเนี่ย ก็คือชู้ตใกล้ชู้ตกลาง 3 แต้มเนี่ย 5%ทั้งทีมนะครับใช่ถือว่าดีมากๆ แค่ส่งอย่างเดียวเองนะ แต่คุณต้องอยู่ใต้แป้น feel คล้ายๆเหมือน rule เสาหลักแหละ เสาหลักคือแค่ไปยืนใช่ไหมแต่นี่คือส่งครับ มันเพิ่มแค่ชั่วครู่นะครับ ชั่วคราว โอเคสำหรับ skill ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น Pick and Roll หรือสกรีนนั่นเอง เป็น action ใหม่ครับที่ทำให้ สกรีนได้กว้างขึ้นเผลอๆแข็งแรงกว่ากอและเดิมเนี่ย โอเค ในส่วนของ Passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือจะเพิ่มโอกาสการที่คู่ต่อสู้มาชนและล้มอ่ะสูงสุดถึง 35% นะครับหมายถึงว่าโดนสกรีนแล้วล้มนะ 35% นะครับ ต่อมา passive แถวที่ 2 นะครับ อันนี้จะเพิ่มเมื่อมีคนมาชนสกรีนอะ feel เหมือนกอแลครับ กอแลคือชนแล้วคุณสามารถกด speed เพื่อเด้งเข้าไปข้างในใต้แป้นได้ใช่ไหม แต่นี้คือเมื่อมีคนมาชนคุณเพิ่มความเร็วขึ้นเนี่ย 0.5 แล้วเพื่อนร่วมทีมก็จะได้ความเร็วที่วิ่งไปกับบอลเนี่ยเพิ่มอีก 0.5 ครับผม ก็คือ buff ทั้งทีมเนี่ยคุณก็วิ่งเร็วเพื่อนร่วมทีมที่ไร้บอลก็วิ่งเร็วอะไรประมาณนี้สำหรับประตูถัดไปครับประตูสุดท้ายนะ ประตูที่ 5 คือเมื่อคุณปลดผนึกจนถึงประตูที่5เนี่ยครับ ก็คือเขาจะบวกในส่วนของ การวิ่งอ่ะ 30% ผมไม่มั่นใจว่าแปลถูกไหม คือมันน่าจะบวกจัมป์ด้วย 30% นะครับเดี๋ยวต้องไปดูในการแข่งที แต่ประมาณนี้ครับ คือเพิ่ม ability วิ่งกับจัมป์เนี่ย 30% โดยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เปิดประตูให้ถึงแค่นั้นเองครับ โอเคครับสำหรับท่าสุดท้ายนะ ท่านี้จะเป็น passive แบบ passive ที่ดีมากๆด้วย คือที่ผมแปลมานะ เงื่อนไขก็คือเมื่ออาคางิปลดผนึกทุกประตูพอถึงประตูที่ 5 เสร็จใช่ไหมครับท่าไหนที่มันต้องมีเปอร์เซ็นต์ในการเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นท่าตบติดแป้นท่า block out ท่าชนคู่ต่อสู้เงี้ยเปอร์เซ็นต์พวกนั้นอ่ะจะกลายเป็น 100% ครับหมายความว่าอาคางิจะสามารถชนคู่ต่อสู้แบบชัวร์ๆบล็อกคู่ต่อสู้ถ้าหันหน้าเข้าแป้นก็มีโอกาสตบติด 100% อะไรประมาณนี้ครับส่วนท่า block out ผมไม่มั่นใจนะอันนี้ลองพิจารณาจากคำบรรยายที่เขาพูดมาครับแต่ที่แน่ๆคือเพิ่มเปอร์เซ็นต์เกิดท่านั้นๆน่ะจากเดิมเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้กลายเป็น 100% ครับนี่คือความสามารถของอาคางิ passive ท่าสุดท้ายครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอาคางิร่าง2หวังว่าคลิปที่ทำข้อมูลที่ให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชื่นชอบในตัวละครอาคางินะครับผมว่ามันทำออกมาได้น่าเล่นมากๆเลยก็ใครใจดีก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมว่าผมน่าจะตอบทุกคอมเมนต์แล้วนะก็มีอะไรที่พอจะช่วยได้ก็ยินดีครับผมส่วนใครที่กำลังถามหาตัวละครร่าง2ตัวอื่นนะครับโดยเฉพาะเซนโดตอนนี้อยู่ในกระบวนการผลิตนะครับ <laughs> ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเป็นตัวละครที่สนุกมาก แล้วก็ตัวละครอื่นๆผมคิดว่าผมน่าจะทำออกมาให้หมดเลยครับอดใจรอครับไม่นานไม่นานไม่นานก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ